สาววุ้นเส้นคลั่งรักค่ะ จัดฉลองวันเกิดให้หวานใจนิกกับเพื่อนสนิทไม่กี่คน แม่ต้องบอกว่าทางด้านของวีเจวุ้นเส้นเองนั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยกำลังคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มนอกวงการ อย่างนิกธนภูมิกุลค่ะ และต้องบอกเลยว่าคลั่งรักกันไม่แพ้คู่ไหนเลย ล่าสุดดีเจวุ้นเส้นเองนะคะ ก็ได้โพสต์ภาพที่ทำเอาหนุ่มๆหลายคนอิจฉาเป็นแถวค่ะ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดแฟนหนุ่มนะคะ ซึ่งงานนี้สาววุ้นเส้นไม่พลาดที่จะพาแฟนไปฉลองวันเกิดแบบเรียบง่าย ก็งานนี้ความหล่อของเจ้าตัวแฟนหนุ่มเนี่ยก็ไม่เบาเลยด้วยละค่ะ เอาเป็นว่าเราไปชมภาพความน่ารักกันเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ